สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภรณ์ สายทิพย์ชาแนลนะคะ คลิปนี้จะพามาชม อะโวคาโดนะคะอะโวคาโดลูกอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือผลมันยังอ่อนอยู่นะคะ จะพาชม ทั้งต้นนะคะว่าดกขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาชมนะคะอะโวคาโดเวลาเราจะดูว่าเป็นพันธุ์ไหนอะไรยังไงนะคะ เราจะสามารถ สังเกตได้จากลักษณะใบนะคะ ลักษณะใบแล้วก็ลักษณะผลนะคะเขาจะแตกต่างกันเนาะ พันธุ์นี้นะคะ พันธุ์นี้ลักษณะใบเขาจะ ค่อนข้างกลมนะคะ เป็นประมาณนี้เนาะถ้าเราไปดูใน ช่อง YouTube นะคะเขาจะบอกตรงเลยนะคะ ก็คือลักษณะใบแบบนี้ ลักษณะผลแบบนี้คือพันธุ์อะไรอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะบอกได้ ผลแก่แล้วนี่จะดูง่ายกว่า แต่อันนี้เขายังอ่อนอยู่นะคะ นี่คือลักษณะลำต้นนะคะ ทรงพุ่มเขาจะแผ่กว้างมากนะคะ พันธุ์นี้ นี่นะคะ ต้นสูง นะคะ ลำต้นก็จะ ประมาณนี้นะคะ เพิ่งจะให้ผลนะคะเพิ่งจะให้ผล ปีที่3นะคะ นี่ปีที่ดูความดกนะคะ ดกมากนะคะ พันธุ์นี้เขาเรียกพันธุ์ปีเตอร์สันนะคะ ปีเตอร์สันนะคะหนูดูดิ ดกมากเลยพวงนี้นะ ข้างบนอีกนะคะ มันสูงมากต้องซูมนะคะ แงนคอตั้งบ่าเลย นู่นเลยนะคะ ดกดกมาก ดกมาก แต่ต้องจ้องดีๆเพราะว่า มันสีเดียว สีเดียวก็ไปหมดเลยสีเขียวนะคะ ดกมาก เขาเรียกพันธุ์ ปีเตอร์สันนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์เบานะคะ ทำไมถึงเรียกพันธุ์เบานะคะ เพราะว่า เขาออก คือมันจะมีสองพันธุ์เนาะเขาเรียกผลไม้นะคะ ไม่ว่าผลไม้อะไรนะคะเขาจะจัด หมวดหมู่ว่าเป็นพันธุ์หนักหรือพันธุ์เบานะคะ พันธุ์เบาคือเขาจะออกผลก่อนพันธุ์หนักเนาะก็คือถ้าเป็นอะโวคาโดเนี่ย พันธุ์เบาก็คือ เขาออกผลตอนนี้เดือนนี้นะคะ เดือนนี้ภายในมกรานี่นะคะ ก็ เก็บเกี่ยวได้ประมาณมิถุนากรกฎานะคะ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ อันนี้คือ พันธุ์เบาเนาะ อันนี้คือพันธุ์เบานะคะ ก็ประมาณกลางปีก็เก็บเกี่ยวได้นะคะ ส่วนพันธุ์หนักก็จะไป เก็บได้ช่วง ปลายปีนะคะ กันยาตุลาพฤศจิกาประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีพันธุ์หนักอีก ก็สามารถที่จะไป เก็บเกี่ยวได้นะคะช่วงต้นปีนะคะ ก็ค่อมระหว่าง ธันวามกรากุมภานะคะ แต่เก็บได้ประมาณ3รุ่นนะคะ โอ้ทางนี้ก็ดกมาก เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดกมาก อะโวคาโดนี่ก็จะมีหลายพันธุ์มากๆเลยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเขาปลูกกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายพันธุ์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบูธไม่ว่าจะเป็น เนี่ยนะคะ พันธุ์ที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ ประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเลยเราก็ จะมา ติดตามผลนะคะว่า ตอนเรา เก็บผลมันนะคะ จะเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วเราก็จะ ลองชิมให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าพันธุ์นี้นะคะ มันจะมีความพิเศษมาก มันอร่อยมากๆเลยนะคะ คือเนื้อเหนียวนะคะ เนื้อเหนียวพันธุ์นี้นะคะ ที่ออกก่อนเนี่ยต้นนี้นะคะ เนื้อเขาจะเหนียว แล้วก็เนื้อก็จะเป็น เนื้อจะเป็นสี เหลืองเหลืองนิดๆนะเขียวหน่อยๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเหนียวนะคะ พันธุ์อื่นๆจะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเหนียวนะคะ แล้วก็เนื้อก็จะออกสีเขียวๆส่วนใหญ่เนาะสีไม่เหลืองนะคะ แล้วก็เนื้อไม่เหนียว แล้วก็จะมีผสมน้ำ เหมือนแบบเวลาเราเคี้ยวเราจะรู้สึกว่าอ๋อมันจะมีน้ำเยอะเลยนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะอร่อยอร่อยมากเลยพิเศษเลยนะคะต้นเนี้ย ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมเช็คดูกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ